นี่เรามาทำอะไรกันคะพี่ออฟ
พับเกี๊ยว
เราขายนะคะ เราขาย
พับเป็นแบบเกี๊ยวซ่า
เราขายเกี๊ยวนะคะ ขายเกี๊ยวค่ะ ขายตัวละเท่าไหร่ดีคะ
ตัวละ 10 บาท
10 บาทอ่ะ 10 บาทนะคะ
พร้อมต้มให้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้แบบธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเราก็จะทำแค่นี้ แต่ว่าวันนี้เราพอมีเวลาเราจะทำเป็นแบบว่า แบบน่ารักน่ารักนะคะ ม้วนไปค่ะ นี่ นี่ค่ะ คืออ้าย น่ารักนะคะ แต่ว่าดูพี่ของเราค่ะ
เราไม่ห่วงไส้เนาะ เราใส่เต็ม แต่ว่าใส่ได้เท่าที่ว่าแป้งเกี๊ยวรับไหว
แต่ของโอมนี่คือแบบผักนะคะ ผักแล้วก็หมูน้อยนะคะ ใครที่สุ่มเจอนะคะ ก็จะได้กินไส้นิดเดียว
ไส้เต็ม ไส้แน่น ไส้ทะลัก
ของพี่เราเนี่ยคือเต็มเลย แต่ของเรานี่คือนิดเดียวนะคะไส้
เพราะว่าโรงงานฆ่าหมูอยู่หลัง เราเลี้ยงหมู
ใช่ค่ะ เราเลี้ยงหมูด้วยนะคะ วันนี้เรากินกันแบบว่า กินกันแค่สามสี่คนเอง
แต่ทำเกี๊ยวเป็น 100 ตัวนะ
ใช่ค่ะ
แค่ใบย่างงาน
ทำ เพราะว่าคนหนึ่งเราต้องกินหลายตัวไงคะ หลายตัว
คือทำเหมือนหมูจะบูด
มันจะบูดแล้วค่ะ มันจะบูดแล้ว
ก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่ตาย
ใช่ค่ะ
ทำเอง มาแจมไหมคะ ทำอะไรคะ
แจมไม่ได้แล้ว เราทำตัวเอง นิดเดียว นิดเดียว
อ๋อ ถ่ายคลิปกันอยู่
ใช่ ถ่ายคลิปอยู่ กำลังถ่าย
ทำอะไรกินกัน
อ๋อ วันนี้ไม่มีใครอยู่
วันนี้ขายเกี๊ยว
มีใคร
ทำแบบเมื่อวานเลย
เดี๋ยวจะมากินนะคะ
แต่วันนี้เป็นแบบจิ้มจุ่ม
ใช่ แล้วนานไหมคะ ไปนานไหมคะ
ไม่นาน ไม่นาน
แล้วก็มาเลยใช่ไหม
เออ กินเสร็จ
จู้ ต้องเบียดไปตั้งไหน เบียดเป็นลายละ
เบียดแต่หม้อ
เบียดแต่หม้อละคุณแม่ เพราะว่าแป้งเกี๊ยวเราหมด เราต้องแบ่งไว้ดีกว่านะ เอาไปยักไว้สักสามตัวสี่ตัว เพื่อกุล่าเนาะ ดีไหมคะพี่น้อง มาสู้กันก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่จีนนะคะ อยู่จีนแล้วก็เราจะไส้มันนะคะ จะเน้นเป็นแบบผักนะคะ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบไปสรรหาผักมาจากไหนนะคะ เยอะมาก แต่ว่าของเรานี่คือเน้นหมูนะคะ ถ้าหมูไม่เยอะเราก็เห็นผักอย่างเดียวเราก็ไม่ค่อยจะอยากกินนะคะ หรือว่าพี่ออฟ คุณพี่ของเราชอบแบบว่าผักคะ แบบเกี๊ยวผักอะไรอย่างเงี้ย
เกี๊ยวผักได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
ขึ้นฉ่ายใช่ไหมคะ ผักที่มันเป็นแบบคล้ายๆต้นหอมเนี่ยที่เขาเอามาใส่ ผักที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอะ บอกไม่ถูกอะ ต้นหอมผักชี
นี่ต้มน้ำแล้วยังนะ
ยัง เพราะน้ำมันร้อน น้องกดน้ำร้อนมาใส่
ก็เอานี่แจ่ไปในน้ำซุป แล้วน้ำซุปหั้นลูกก็ต้มเลยก้า
ฮะ
ก็ต้มเลยก้า
บ่ เดี๋ยวเขาต้องอันนั้นก่อนกะ เขาต้องแบบเอาน้ำหม้อน่ะใส่นี่ แล้วเขาก็เอากระซ้อนน่ะปิดลวก ลวก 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 แล้วก็เอาขึ้นก่อน แล้วเขาถึงเอาไปใส่ มันจะได้แบบว่าแป้งบ่ได้อยู่ในน้ำ
บ่ นี่มันแป้งบ่าจีน่า
อี้
เออ
น่ากะ
มันใส่ได้เลย
มันจะน้ำมันจะข้น